สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาแนะนำให้รู้จักกับแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ถ้าพูดถึงแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ชื่อดังในบ้านเรานะครับ เพื่อนๆหลายคนคงรู้จัก Lazada หรือว่า Shopee กันเป็นอย่างดีใช่ไหมครับ แอปเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ทุ่มงบโฆษณามหาศาลนะครับ เพื่อทำให้เรารู้จักจากสื่อต่างๆ เช่นจากการจ้างพรีเซนเตอร์บ้างละนะครับ จ้างดาราคนดังนะครับ และถ้าเกิดว่าเราต้องการอยากจะสร้างรายได้กับแอปเหล่านี้เนี่ย คุณต้องลงทุนสต็อกสินค้านะครับ เพื่อเข้าไปขายของในแอปนั้น ถึงจะได้เงิน ถูกไหมครับ พร้อมกับรับความเสี่ยงเรื่องการขายของไม่ได้ ของถูกตีกลับเงินจมกับสต็อก หมุนเงินจาก ซี โอ ดี ไม่ทันนะครับ ล่าสุดได้มีการเกิดขึ้นของแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์รูปแบบใหม่ ที่ชื่อว่า Fingo นะครับ ตอนนี้เปิดออฟฟิศในประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับ ในช่วงกลางเดือนมกราที่ผ่านมานี่เองนะครับ ที่อาคาร G Tower ชั้น สามสิบสาม นะครับ แถวเซ็นทรัลพระรามเก้า Fingo เนี่ยเป็นธุรกิจ อีคอมเมิร์ซนะครับ เสมือนห้างสรรพสินค้าออนไลน์นะครับ มีสินค้าให้กับผู้บริโภคเนี่ยสามารถเข้าไปช้อปปิ้งมากกว่า หนึ่งหมื่น รายการนะครับ แล้วก็กำลังจะเพิ่มสินค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งผู้ขายเนี่ยมีเพียงผู้เดียวก็คือบริษัท Fingo นะครับ เราเองก็ไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้านะครับ ไม่ต้องรับความเสี่ยงแถมสมาชิกอย่างเราๆสามารถซื้อสินค้าคุณภาพดี ส่งตรงจากโรงงานผู้ผลิตได้เลยนะครับ ซึ่ง Fingo เนี่ยเอางบโฆษณามหาศาลเหล่านั้น มาจ่ายให้กับสมาชิกอย่างเรา เพียงแค่คุณช้อปปิ้งคุณได้ส่วนลด คุณแชร์ให้เพื่อนเข้ามาช็อป คุณก็ได้ส่วนแบ่งทางการตลาด เพราะ Fingo ทำการตลาดแบบทำงานผ่านสมาชิก ให้สมาชิกเป็นนักโปรโมทนั่นเองนะครับ ดังนั้นงบการตลาดจึงไม่ต้องจ่ายให้กับสื่อต่างๆ เหมือนกับ Lazada Shopee การทำการตลาดแบบนี้เนี่ยจึงทำให้คนเข้าถึงได้มากกว่านั่นเองครับ ส่วนตัวผมเองทำธุรกิจ Fingo มาได้ประมาณ สิบสอง วันนะครับ รายได้รวมอยู่ที่ประมาณ หกพัน บาทนะครับ ผมว่าแอปพลิเคชัน Fingo เนี่ยมีระบบจัดการกระเป๋าเงินส่วนตัวได้ดีมากๆนะครับ สามารถเช็คยอดเงินที่ไหลเข้ามานะครับ จากการเพียงแค่แชร์บอกต่อเพื่อนๆเข้ามาเป็นสมาชิก วี ไอ พี กับ Fingo เพียงแค่ปลายนิ้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเดินทางเข้ามาประชุมนะครับ ไม่มีการซื้อสินค้าเพื่อรักษายอด เพราะว่า Fingo เนี่ยไม่ใช่ธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม นะครับ ทุกอย่างเป็นระบบอัตโนมัติแบบเรียลไทม์เลยครับ จะมาอธิบายแผนการจ่ายรายได้ของ Fingo นะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องแผนการจ่ายรายได้ จะขอพูดถึงที่มาที่ไปของ Fingo สักเล็กน้อยนะครับ ในภาพนะครับจะเป็นผู้ก่อตั้ง Fingo นะครับ มีด้วยกัน สาม คน คนที่อยู่ตรงกลางจะเป็น ซี อี โอ ชื่อคุณแจ็คหยีเป็นผู้ถือหุ้นหลัก คนซ้ายชื่อคุณเมสซี่ คนขวาชื่อคุณยันดองนะครับ ซึ่งทั้ง สาม คนนี้โปรไฟล์น่าสนใจมากๆครับ โดยเฉพาะคุณแจ็คหยีนะครับ เพราะว่าเคยเป็นผู้บริหารระดับสูงของอาลีบาบามา สิบสาม ปี เป็นคนที่มีความสามารถมากนะครับ จนแจ็คหม่าไว้ใจให้ดูแลแอปพลิเคชัน Tmall ของอาลีบาบา สามารถสร้างรายได้มากกว่าล้านล้านเหรียญเลยทีเดียวนะครับ Fingo ได้เริ่มต้นครั้งแรกที่ประเทศจีนที่เมืองหางโจว มีการตั้งออฟฟิศ Fingo Group ที่ฮ่องกง แล้วก็มีออฟฟิศที่ไทยอยู่ตึก G Tower ชั้น สามสิบสาม ซึ่งเป็นออฟฟิศชั่วคราวของ Fingo แล้วก็ช่วงนี้ก็มีการหาออฟฟิศที่มีขนาดใหญ่ขึ้น รวมถึงการปักหลักสร้างธุรกิจในไทย ก่อนที่จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้นะครับ Fingo ได้มีการจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เพื่อประกอบธุรกิจอีคอมเมิร์ซขายสินค้าบนแพลตฟอร์ม คล้ายๆกับ Lazada Shopee บ้านเราครับ ถามว่าเวลานี้ทำไมต้องอีคอมเมิร์ซใช่ไหมครับ บุคคลในรูป สอง คนนี้ คนซ้ายชื่อเจฟ เบซอสนะครับ เป็นคนที่รวยอันดับหนึ่งของโลก เป็นเจ้าของเว็บไซต์ขายปลีกที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ชื่อเว็บ Amazon หลายคนคงจะทราบดี ถ้าเกิดสังเกตนะครับ ตัว A จะมีลูกศรโยงไปถึงตัว Z หมายความว่าสินค้าเขาจะมีตั้งแต่ตัว A จนถึงตัว Z เลยนะครับ แล้วก็คนขวามือนะครับ ชื่อแจ็คหม่านะครับ เป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของประเทศจีนนะครับ เป็นเจ้าของเว็บไซต์ Alibaba ซึ่งเป็นเว็บไซต์ขายส่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูสถิติการใช้งานอินเทอร์เน็ตและก็โซเชียลมีเดียของคนไทยนะครับ พบว่าคนไทยใช้งานอินเทอร์เน็ตและก็โซเชียลมีเดียเนี่ยมากกว่า ห้าสิบสอง ล้านคน จากจำนวนประชากร เจ็ดสิบ ล้านคนนะครับ กว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคนใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ ใช้งานผ่านทางโทรศัพท์มือถือเป็นหลัก ซึ่งใช้งานเป็นเวลานานเกือบ ห้า ชั่วโมงต่อวันเลยทีเดียว คนไทยกว่า แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เคยซื้อสินค้าหรือว่าบริการผ่านช่องทางออนไลน์ ซึ่งส่วนใหญ่กว่า หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยซื้อจากมือถือเป็นหลักนะครับ เรามาดูตัวอย่างธุรกิจอีคอมเมิร์ซในไทยนะครับ อย่างเช่นเว็บ Shopee กันบ้างนะครับ เมื่อเดือนธันวาที่ผ่านมานะครับ เขาจัดโปรโมชั่น สิบสองทับสิบสอง สามารถขายสินค้าเพียงแค่วันเดียวเนี่ยนะครับ ได้ แปดสิบ ล้านไอเทม ก็คือ แปดสิบ ล้านชิ้นนะครับ ลองจินตนาการดูนะครับว่าสมมุติสินค้าชิ้นละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ คูณเข้าไป แปดสิบ ล้านชิ้น สร้างมูลค่าได้ แปดพัน ล้านบาทเพียงแค่วันเดียวนะครับ ผมมองไม่ออกเลยนะครับว่าจะมีธุรกิจไหนที่สามารถสร้างยอดขายได้ แปดพัน ล้านเพียงแค่วันเดียวนะครับ เรามาดู สิบ อันดับแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่มีผู้ใช้งานสูงสุดในประเทศไทย อันดับหนึ่งก็คือเป็น Lazada นะครับ ประมาณ สี่สิบสี่ ล้าน อันดับที่สองก็จะเป็น Shopee นะครับ ประมาณ สามสิบเอ็ด ล้านนะครับ แล้วก็ตัว Fingo เนี่ยเพิ่งเปิดตัวเข้ามาเมื่อกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ มีเป้าหมายภายในครึ่งปีแรกนะครับ ต้องการที่จะขึ้น top five ในตารางนะครับ ตอนนี้เนี่ยอันดับที่สามจะอยู่ที่ประมาณ สาม ล้านกว่า อันดับที่สี่ สอง ล้านกว่านะครับ อ่า อันดับที่ห้าอยู่ที่ สอง ล้านกว่าเหมือนกัน แสดงว่า Fingo จะขึ้นมาอยู่ top five ก็ต้องทำสมาชิกขึ้นมาให้ได้อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ล้าน ถึงจะติด top five นะครับ แล้วทำไมต้องทำ Fingo ใช่ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆอยากมีธุรกิจส่วนตัวสักธุรกิจหนึ่งณเวลานี้ แล้วก็เศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ลองนึกดูว่าต้องใช้เงินทุนเท่าไหร่ดี บางธุรกิจอาจจะต้องใช้เงินทุนหลักหมื่น หรือบางธุรกิจอาจจะต้องใช้เงินทุนหลักแสนเลยก็ได้นะครับ แต่ว่า Fingo เนี่ยใช้เงินทุนเพียงแค่ หนึ่งพัน ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลงทุนครั้งแรกครั้งเดียว เราก็สามารถทำธุรกิจได้แล้วนะครับ แถมยังไม่มีความเสี่ยงอีกด้วยนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องซื้อสินค้าเพื่อรักษายอดรายเดือนเหมือนธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม แบบเก่านะครับ เวลาสมาชิกซื้อสินค้าในแอป บริษัท Fingo ก็จะจัดส่งสินค้าให้กับเรานะครับ แถมคนที่แนะนำสมาชิกเนี่ยก็จะได้ cashback หรือว่าเงินคืนอีกตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราเองไม่ต้องทำบัญชีนะครับ เพราะว่าระบบจัดการให้หมด สามารถขยายธุรกิจได้ง่าย สร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัดเลยทีเดียว และในยุคสมัยนี้นะครับ ห้างสรรพสินค้านี่เหมือนโชว์รูมเลยนะครับ มีเอาไว้เดินตากแอร์เล่นนะครับ เวลาเราจะซื้อของเราก็ไปดูว่าของเป็นยังไงนะครับ แต่เวลาเราจะสั่งของจริงๆเนี่ย อยากซื้อทีวีแล้วก็มาสั่งใน Fingo อยากซื้อตู้เย็นแล้วก็มาสั่งใน Fingo อยากซื้อเครื่องซักผ้าแล้วก็มาสั่งใน Fingo อยากซื้อโทรศัพท์มือถือแล้วก็มาสั่งใน Fingo นะครับ ทำไมต้องสั่งใน Fingo นะครับ เพราะว่าถ้าเราสั่งใน Fingo แล้วเราได้เงินคืนแบบนี้สั่งไหมครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแผนการจ่ายรายได้ของสมาชิก Fingo กันนะครับ หลังจากที่เราลงทะเบียนฟรีผ่านเบอร์มือถือส่วนตัวเราแล้วนะครับ เราก็จะเป็นตำแหน่ง shopper นะครับ ก็คือได้คูปองส่วนลดทันทีเลย ห้าสิบ บาท ตรงนี้เนี่ยเราสามารถช้อปปิ้งสินค้าในแอปพลิเคชันได้เลยในราคาส่วนลด แต่ว่าเรายังไม่สามารถสร้างรายได้ได้ เราจะต้องทำการอัปเกรดเป็นสมาชิก วี ไอ พี ก่อน คือสั่งซื้อสินค้าชุดของขวัญนะครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ที่ทาง Fingo จัดไว้ให้นะครับ หลังจากที่เราซื้อสินค้าเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะกลายเป็นตำแหน่ง Preferred Shopper นะครับ หรือว่า พี เอส นั่นเองนะครับ สิ่งที่ พี เอส จะได้ก็คือได้สินค้าที่เราสั่งซื้อนะครับ ไอ้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยไม่ใช่เป็นจ่ายค่าสมัครนะครับ ก็คือเป็นการซื้อสินค้าของเราเองนะครับ แล้วก็อันที่สองก็คือเราจะได้คูปองส่วนลดมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท ใช้เป็นส่วนลดในการช้อปปิ้งของเรา แล้วก็อันที่สามนะครับ เราก็จะได้ลิงก์ส่วนตัวนะครับ ในการทำการตลาดเพื่อสร้างรายได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันแบบช้าๆเลยนะครับ ตอนนี้เราเป็นตำแหน่ง พี เอส ใช่ไหมครับ เราส่งลิงก์ให้เพื่อน แล้วก็เพื่อนลงทะเบียนฟรีผ่านเบอร์โทรศัพท์นะครับ เพื่อนก็จะเป็นตำแหน่ง เอส พี หรือว่า Shopper นั่นเองนะครับ เพื่อนยังไม่ได้อัปเกรดนะ เพื่อนสามารถซื้อสินค้าในแอป Fingo ได้นะครับ เราก็จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย อ่า สมมุติเพื่อนซื้อสินค้าในแอป Fingo ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ เราก็จะได้ หนึ่งร้อย บาท โอเคนะครับ อันนี้คือรายได้ส่วนแรกนะครับ สรุปง่ายๆก็คือเรามีสมาชิก shopper นะครับ สั่งซื้อสินค้าเราก็จะได้คอมมิชชั่น สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ทีนี้รายได้ส่วนที่สองนะครับ เราเป็น พี เอส นะครับ แล้วเราแนะนำ พี เอส นะครับ เราก็จะได้ค่าแนะนำเนี่ย สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อหนึ่งคนนะครับ ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ อันนี้ถ้าเกิดเราแนะนำวันหนึ่งได้สองคนนะครับ ที่เป็น พี เอส นะครับ เราก็จะได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ซึ่ง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยผมว่ามากกว่าค่าแรงขั้นต่ำปัจจุบันเลยนะครับ และถ้าเราอยากจะได้สิทธิประโยชน์และก็รายได้ที่มากขึ้นนะครับ ผมแนะนำให้รีบทำคุณสมบัติเปลี่ยนตำแหน่งให้เป็น เอ เอ็ม นะครับ เรามาดูว่าเปลี่ยนตำแหน่งเป็น เอ เอ็ม ต้องทำยังไงบ้าง การเปลี่ยนตำแหน่งจาก พี เอส เป็น เอ เอ็ม ทำง่ายมากครับ เราและทีมงานช่วยกันแนะนำ พี เอส ให้ครบ สามสิบ คนรวมตัวเรานะครับ แต่ใน สามสิบ คนนั้นต้องเกิดจากการแนะนำจากเราเองเนี่ย สิบ คน แค่นี้เราก็จะเป็น เอ เอ็ม แล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูรายได้ของ เอ เอ็ม นะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนตำแหน่งขึ้นมาเป็น เอ เอ็ม แล้วเนี่ย รายได้เราจะเพิ่มขึ้นยังไงบ้างนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนเหมือนเดิมครับ รายได้จากการที่ shopper สั่งซื้อสินค้าเราก็ได้คอมมิชชั่นนะครับ แล้วก็รายได้จากการแนะนำหรือว่า Incentive นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เอ เอ็ม แนะนำ เอส พี หรือว่า shopper แล้วก็ shopper มีการสั่งซื้อสินค้า ตรงนี้เราจะรับเพิ่มเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ shopper อัปเกรดตัวเองขึ้นมาเป็น พี เอส นะครับ แล้วก็มีการสั่งซื้อสินค้า ตรงนี้เรายังรับเพิ่มอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็รายได้ในส่วนที่สองนะครับ เป็นรายได้จากการแนะนำ ตอนนี้เราเป็นตำแหน่ง เอ เอ็ม นะครับ เราแนะนำคนที่เป็น พี เอส เข้ามาหนึ่งคนเนี่ย เราจะรับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ และข้อดีของการเป็นตำแหน่ง เอ เอ็ม มันอยู่ตรงนี้ครับ ถ้า พี เอส นะครับ ใต้องค์กรเรานะครับ แนะนำ พี เอส นะครับ เขาก็จะได้รายได้ของเขาอยู่แล้วนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แต่เราได้ด้วยนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท สรุปง่ายๆก็คือ พี เอส ที่อยู่ใต้องค์กรเราทุกคนนะครับ มีการแนะนำ พี เอส เข้ามาใหม่เนี่ย เขาก็ได้รายได้ของเขาอยู่แล้ว สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แต่เราเป็นตำแหน่ง เอ เอ็ม เนี่ย สามารถรับรายได้ร่วมด้วยนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเช่นกันครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าทีมงานเราเปลี่ยนตำแหน่งขึ้นมาเป็น เอ เอ็ม และมี พี เอส ที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ย ภายใต้องค์กร เอ เอ็ม เนี่ยนะครับ เรายังรับร่วมด้วยอีก เจ็ดสิบห้า บาทครับผม เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ถ้าเราอยากจะได้สิทธิประโยชน์และก็รายได้ที่มากขึ้นนะครับ เราต้องรีบทำให้ตัวเองเนี่ยเปลี่ยนตำแหน่งจาก เอ เอ็ม ขึ้นมาตำแหน่ง เอ ที ครับ ซึ่งตำแหน่ง เอ ที เนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่สูงสุดของบริษัท Fingo แล้วนะครับ รายได้เฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยไม่ต่ำกว่า ห้าแสน บาทแน่นอนครับ การทำคุณสมบัติเพื่อขึ้นตำแหน่ง เอ ที นะครับ ข้อที่หนึ่ง ต้องมีตำแหน่ง เอ เอ็ม อย่างน้อย สาม คนที่เกิดจากการแนะนำโดยตรงของเรานะครับ ข้อที่สองนะครับ ต้องมีตำแหน่ง เอ เอ็ม ภายใต้องค์กร สี่ คนนะครับ ชั้นไหนก็ได้ครับ แล้วก็ข้อที่สาม มีตำแหน่ง พี เอส นะครับ รวมทั้งองค์กรนะครับ ไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย คนนะครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถเปลี่ยนตำแหน่งเป็น เอ ที ได้แล้วครับ ทีนี้เรามาดูรายได้ของ เอ ที กันบ้างนะครับ การจ่ายรายได้ก็จะมี สอง ส่วนเหมือนเดิมครับ ตอนนี้เราเป็น เอ ที นะครับ ถ้าเกิดเราสมัคร เอส พี หรือว่า Shopper เข้ามานะครับเขามีการสั่งซื้อสินค้านะครับ ตรงนี้เราก็จะได้รายได้ สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ หรือว่าได้คอมมิชชั่น สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ และถ้า เอส พี นะครับ อัปเกรดตัวเองขึ้นมาเป็น พี เอส นะครับ ยอดสั่งซื้อภายใต้องค์กร พี เอส นะครับ เราก็จะได้รับ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ และถ้าเกิดว่าจาก พี เอส นะครับ เปลี่ยนตำแหน่งขึ้นมาเป็น เอ เอ็ม นะครับ ยอดสั่งซื้อภายใต้องค์กร เอ เอ็ม นะครับ เราก็จะรับเพิ่มอีก หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าทีมงานเรานะครับ เปลี่ยนตำแหน่งขึ้นมาเป็น เอ ที นะครับ เป็นตำแหน่งเดียวกันกับเรานะครับ ยอดสั่งซื้อที่เกิดจากการ ซื้อสินค้าเนี่ยนะครับ เอ ที รับคอมมิชชั่นเท่าไหร่นะครับ เราก็จะรับ matching จาก เอ ที เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็รายได้ในส่วนที่สองนะครับ รายได้จากการแนะนำนะครับ ถ้าตอนนี้เราเป็นตำแหน่ง เอ ที นะครับ เราแนะนำ พี เอส เนี่ยนะครับ หนึ่งคนที่เราแนะนำเนี่ยเราจะรับ หนึ่งพันสิบสาม บาทนะครับ แล้วถ้า พี เอส นะครับที่เราแนะนำเข้ามานะครับ เขาไปแนะนำเพื่อนของเขาต่อนะครับ เขาก็จะได้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทของเขาอยู่แล้วนะครับ เราก็จะรับร่วมด้วย หกร้อยสามสิบแปด บาทนะครับ สรุปง่ายๆก็คือนะครับ ภายใต้องค์กร พี เอส นะครับ ที่มี พี เอส เกิดขึ้นใหม่นะครับ เราก็จะรับร่วมด้วย หกร้อยสามสิบแปด บาทนะครับ แล้วก็ภายใต้องค์กรของ เอ เอ็ม นะครับ ที่มีการแนะนำ พี เอส เข้ามาใหม่นะครับ เขาก็ได้รายได้ของเขาอยู่แล้วนะครับ เราก็จะได้ร่วมด้วย สองร้อยหกสิบสาม บาทนะครับ แล้วก็ภายใต้องค์กร เอ ที นะครับ ที่เกิดการแนะนำ พี เอส เข้ามาใหม่นะครับ เราก็ยังรับร่วมด้วยอีกคนละ เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือแผนการตลาดของบริษัท Fingo นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ฟังแล้วยังไม่เข้าใจนะครับ ก็สามารถฟังซ้ำได้